คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงประทานความรักมั่นคงของพระองค์แก่ผู้ที่รู้จักพระองค์และความรอดของพระองค์แก่คนใจเที่ยงธรรม ความรักมั่นคงของพระองค์อยู่ในฟ้าสวรรค์ ความสัตย์ซื่อของพระองค์ไปถึงเมฆ พระองค์ทรงให้ความยุติธรรมแก่ข้าพงหลายกระจ่างอย่างความสว่าง และให้สิทธิของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่แจ้งอย่างเที่ยงวัน พระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจในมรรคาของพระองค์ แม้เขาล้ม เขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาว เพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าพยุงเขาไว้ พระเจ้าทรงประเสริฐ พระองค์ทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ความรอดของคนชอบธรรมมาจากพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเขาในเวลายากลำบาก ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเลือกข้าพงหลาย ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ และโดยการทรงช่วยเหลือจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพงหลายจึงได้เข้าใจในพระวจนะของพระองค์ และยังได้เข้าถึงแผนงานของพระองค์ ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพงหลายได้แบ่งปันคำขอบคุณพระองค์ และเล่าถึงประสบการณ์ที่มีกับการทรงนำของพระองค์ในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า พระดำรัสของพระองค์ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่า อย่าเข้าไปในวิถีของคนชั่วร้าย และอย่าเดินในทางของคนอธรรม ให้ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ รักษาใจด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ แต่เหตุเพราะความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณ และการดื้อรั้นดื้อดึงไม่เชื่อฟัง จึงทำให้ข้าพงหลายต้องตกจากระดับอันควร ก่อคดีบาปที่น่าละอายวันแล้ววันเล่าต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ทั้งบาปทางความคิด บาปทางคำพูด และบาปทางการกระทำ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอทอมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาด ใจที่เชื่อฟังต่อพระดำรัสตักเตือนของพระองค์แก่ข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเมตตาต่อประชากรของพระองค์ เหตุเพราะหลายครัวเรือนกำลังเผชิญกับปัญหามากมาย และอยู่กับความทุกข์ใจ ขาดสันติสุขมาเป็นเวลาช้านาน บ้างก็ทนทุกข์กับความเจ็บป่วยทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ บ้างก็เป็นหนี้ในระบบและนอกระบบ โอ้ข้าแต่พระเจ้า หากบรรดาสิ่งต่างๆที่ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น เป็นการลองใจที่มาจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาคุ้มครองความคิดและจิตใจของข้าพงหลาย ให้รอดพ้นจากยุทธุบายของพญามาร และขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยข้าพงหลายได้เรียนรู้และเข้าใจในพระมรรคาของพระองค์ ท่ามกลางอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่กำลังเผชิญกันอยู่ในเวลานี้ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายเชื่อว่าสิ่งที่ตาไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน